ใครที่กำลังมองหาร้านไก่ตันคุณภาพราคาถูกแนะนำร้าน Bajodshop เป็นร้านของพี่เองนะครับผมนะน้องๆครับและทางร้านยังมีบริการไก่ตันพร้อมเผาแถมยังมีกล่องสุ่มอีกมากมายเลยนะครับผมนะฮะราคาเริ่มต้นเพียงหนึ่งบาทเท่านั้นนะคุณผู้ชมฮะหากใครสนใจนะครับผมนะฮะสามารถกดคลิกลิงก์ด้านล่างคลิปวิดีโอนี้ได้เลยนะครับผมนะฮะอย่าลืมไปใช้บริการกันเยอะๆนะครับผมนะน้องๆโอเคนะผมนะฮะก็ขอกราบสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านกันเลยนะครับผมนะฮะในคลิปวิดีโอนี้เนี่ยเราจะมาแจกโค้ดกันนั่นเองนะครับผมนะฮะซึ่งโค้ดตัวนี้พี่ได้มาจากทางแอดมินเองเลยนะครับซึ่งเป็นโค้ดใหม่ล่าสุดเป็นโค้ด อี เอ็ม พี คูณสองนะครับผมนะฮะช่วงนี้เขาจะแจกโค้ดรัวๆหน่อยนะครับผมนะเพราะว่ามันใกล้อัปเดตแล้วนั่นเองนะครับผมนะฮะช่วงต่ออัปเดตเดียวนะครับผมนะฮะเขาอาจจะแจกโค้ดน้อยลงนะครับผมนะฮะเพราะว่าเขาเอ่อมาเปย์กับเราช่วงนี้แล้วนะครับผมนะฮะก็ต้องเข้าใจนิดนึงว่าเออเกมมันกำลังจะอัปเดตนะคุณผู้ชมมาสำหรับใครนะครับผมนะฮะที่เข้ามาดูคลิปวิดีโอนี้แล้วอยากได้โค้ดเดียวนะครับผมนะฮะเดี๋ยวพี่จะแปะโค้ดไว้ใต้คอมเมนต์ก็แล้วกันนะครับผมนะฮะซึ่งโค้ดก็จะเป็นโค้ดตัวนี้เลยนะครับผมนะฮะเป็นดากอนอ่านาบุสดาบุซี่นะครับผมนะฮะอะไรก็ไม่รู้แหละนะครับผมเนี่ยกูอ่านไม่ออกเหมือนกันคุณผู้ชมฮะซึ่งโค้ดตัวนี้ผมนะฮะเป็นโค้ด อี พี คูณสองนะครับผมนะฮะยี่สิบนาทีสามารถเอาไปใส่กันได้เลยนะครับผมนะฮะรีบๆใช้กันหน่อยละกันนะครับผมนะฮะระวังมันหมดอายุนะคุณผู้ชมฮะโอเคก็มีประมาณนี้ผมนะสำหรับใครที่เข้ามาดูคลิปวิดีโอนี้เพื่อมาเอาโค้ดนะครับผมนะฮะก็สามารถปิดคลิปวิดีโอนี้หนีไปได้เลยและสำหรับใครนะครับผมนะฮะที่อยากรับชมความสนุกความบันเทิงต่อนะครับผมนะฮะเดี๋ยวพี่จะพาคุณผู้ชมนั้นไปดูทางด้านของแอดมินที่มันโดนลุมแล้วมันสู้ไม่ได้เนี่ยเดี๋ยวมาดูซิว่าปฏิกิริยาของมันเนี่ยมันจะทำยังไงนะครับผมนะฮะถ้าพร้อมแล้วก็ไปดูกันเลยนะครับเปิดฉากมานะครับผมนะฮะเราจะเห็นแอดมินเนี่ยนะครับผมนะฮะทำการปากดีใส่ผู้เล่นมากกว่าสิบเอ็ดคนนะครับผมนะฮะแถมนับถอยหลังด้วยโอ้โหนับถอยหลังเสร็จไม่ทันหนึ่งวิครับผมแต่โดนลุมสกรรมปัดโถเอ้ยฉันรอดหรือเปล่าวะเนี่ยดูทรงอะโอ้โหแต่แอดมินนะครับผมนะฮะด้วยความที่มันแอดมินนั่นแหละนะครับผมนะมันก็เลยทำการทับฮิวทำให้เลือดเต็มหลอดทันทีเลยนะครับผมนะฮะก็มึงเป็นแอดมินยังไงล่ะเออมึงจะไปโกงได้ยังไงคุณผู้ชมฮะโอ้โหแต่ดูสิครับโอ้โห skill ไม่มี cooldown นะฮะดูว่าโอ้โหดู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 โอ้โห skill ดาบแม่งโคตรเยอะแถมแม่งแบบโอ้โหโอ้โหดูโอ้ยมันอยู่คนเดียวเลยนะครับผมนะฮะหลังจากนั้นไม่นานนะครับผมนะฮะแอดมินก็เข้ามาในมิติของตัวเองแล้วก็ทำการโชว์เทพนะครับผมนะฮะกูรู้แล้วมึงเทพโอ้โหดูมันสิครับผมนะก็ใช้ skill รัวๆเลยนะครับผมนะแล้วก็ขังผู้เล่นไว้ในประตูมิตินะครับผมนะฮะโอ้โหโคตรเกรียนโคตรฮาเลยคุณผู้ชมมาดูฉากนี้กันบ้างนะครับผมนะฮะที่เห็นไวๆนี่คือพี่ไม่ได้เร่ง speed แต่อย่างใดนะครับผมนะฮะแต่มันเป็นความเกรียนของแอดมินนั่นเองนะครับผมนะฮะมันเร่ง speed ตัวเองได้คุณผู้ชมโคตรโกงไปอีกอะมาดูฉากนี้กันบ้างนะครับผมนะฮะเมื่อผู้เล่นในเซิร์ฟบอกว่าแอดมินนั้น runner นะครับผมนะฮะโอ้โห โหแอดบุกแอดมินก็มีหัวใจนะครับผมนะฮะโกรธเกลียดได้เหมือนกันนะครับผมนะทำการเปิดฮาคิราชันใส่แม่งเลยนี่เป็นยังไงล่ะตุยเย่ทั้งเซิร์ฟคุณผู้ชมอะโอ้โห โคตรโหดโคตรฮาเลยครับน้องๆหลังจากนะครับผมนะที่แอดมินปล่อยฮาคิราชันออกมานะครับผมนะฮะผู้เล่นในเซิร์ฟต่างสงสัยว่าเฮ้ยมันคืออะไรกันแน่นะครับผมนะฮะสามารถปล่อยพลังสีแดงออกจากดวงตาได้นะครับผมนะฮะก็คิดว่าน่าจะเป็นอ่า ability ใหม่นะครับผมนะหรือว่าจะเป็นพลังใหม่นั่นเองนะครับผมนะฮะคิดว่าอย่างนั้นนะคุณผู้ชมฮะก็ อาจจะเป็นอีกหนึ่งเรื่องราวนะครับผมนะฮะหรืออาจจะเป็นอีกหนึ่งข้อสงสัยที่ว่าเฮ้ยมันคือ skill อะไรนะครับผมนะฮะก็ค่อนข้างที่จะโกงเลยเหมือนกันนะครับผมนะฮะเหมือนจะเป็นฮาคิราชันเพราะว่ามันเป็นสีแดงๆด้วยนะครับผมนะฮะหลังจากนั้นไม่นานนะครับผมนะฮะแอดมินก็เปิดโหมด God ขึ้นมานะครับผมนะฮะเป็นโหมดหายตัวนั่นเองนะครับผมนะฮะก็เลยแบบโอ้โหลุมยำ โอ้โหพอเปิดโหมด God แล้วคุณผู้ชมสังเกตดูซิว่าโอ้โหผู้เล่นตายยับเลยนะครับผมนะฮะโอ้โห บอกเลยว่าโคตรโหดแต่โหมด God นะครับผมนะบอกก่อนว่าโหมด God ดีนะผมนะฮะก็เอาพอพอพอมอมอเดี๋ยวนะครับผมนะตกใจแป๊บนึงครับผมนะฮะพอโหมด God ทำงานเนี่ยเราสามารถคามุย เอ็น พี ซี ได้ด้วยครับคุณผู้ชมฮะโอ้โห มึงโหดเกินไปแล้วนะครับผมนะฮะเมื่อโดนลุมแล้วสู้ไม่ได้คือแกล้งผู้เล่นซะเลยนะครับผมนะโดยการที่ทำการลบ เอ็น พี ซี ออกจาก map นั่นเองนะครับผมนะฮะเออกูไม่ได้ใช้ก็คือมึงก็ใช้ไม่ได้เลยประมาณนี้ทุกผู้ชมฮะในขณะที่นะผมนะแอดมินสู้ไม่ไหวเนี่ยนะครับผมนะฮะแอดมินก็เลยโมโหนะครับผมนะฮะทำการวาร์ปเข้าไปแล้วทำการลบ เอ็น พี ซี ทั้งหมดเลย What the hell เฮ้ย เอ็น พี ซี หายแล้วกูจะ re stat ยังไงแล้วตัว เอ็น พี ซี ในรอนลงดันหายแล้วกูจะลงดันยังไงนะครับผมนะฮะ เอ็น พี ซี โอ้โหหายไปหมดเลยคุณผู้ชมมาช่วยคุณด้วยโอ้โหโดนลบไปทีละตัวสองตัวนะครับผมนะฮะโอ้ my god ในที่สุดนะครับผมนะฮะต่อให้มีเลือดเป็นล้านเนี่ยนะครับผมนะฮะจะมาสู้คนที่มากมายมหาศาลขนาดนี้ได้ยังไงนะครับผมนะฮะคนตั้งเซิร์ฟหนึ่งมึงแหมกูต่อให้เป็นแอดมินยังไงก็ตุยได้ถ้ามึงไม่เปิดโหมด God อ่ะนะเอออะไรอย่างงี้นะโอเคผมนะฮะในคลิปนี้ก็มีประมาณนี้แล้วกันนะครับผมนะฮะสำหรับการเอ่อสิบสองลุมหนึ่งนะครับผมนะฮะหรือว่าสิบเอ็ดลุมหนึ่งอันนี้พี่ก็ไม่แน่ใจนะครับผมนะฮะแต่ก็เมื่อกี้เนี่ยเหมือนเห็นพลังอะไรบางอย่างนะครับผมนะเหมือนจะเป็นทางด้านของฮาคิราชันหรือเปล่านะครับผมนะฮะมันเป็นออร่าสีแดงๆแล้วก็ทำให้ผู้เล่นนั้นถึงขั้นกับตายได้เลยนะครับผมนะฮะอันนี้ก็อาจจะเป็นปริศนาต่อไปหรือว่าอาจจะเป็น skill ใหม่ในอัปเดตหน้าอันนี้ก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับผมนะฮะโอเคผมในคลิปนี้ก็มีประมาณนี้แล้วกันนะครับผมนะฮะถ้าใครชื่นชอบอย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe กันด้วยนะครับผมนะฮะแล้วก็สามารถไปดูคลิปวิดีโอเต็มที่ช่อง Gamer Robot เลยนะครับผมนะฮะโอเควันนี้คลิปนี้ต้องลาไปก่อนแล้วนะครับผมนะฮะไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับบ๊ายบาย
So you're still thinking.